นี่เด้อจ้ะเห็ดไข่มุก เฮาสิลองกินครั้งแรกว่า สิเป็นจั่งใด เพราะว่าหลายๆคนว่ามันแซ่บเนาะ พี่ก็สิเลยลองครั้งแรก แต่ว่าเห็ดนี่มันสิมีคู่แฝดเด้อจ้ะแฝดพิษ แต่ว่าถามผู้รู้มาแล้ว เพิ่นว่ามันกินได้ยืนยัน ก็เลยสิลองเนาะค่ะ มีคนยืนยันให้เรียบร้อยก็สิลอง ซิมครั้งแรก สีชมพูอองตองเนาะจ้ะเนาะสีชมพูอองตองเลย เบิ่งให้เบิ่ง ขาเป็นสีชมพูอองตองเลยเด้อจ้ะ เห็ดอ่าไข่มุกหรือเห็ดข้าวจี่ แต่ว่าดอกน่ะสิเป็นลายๆ ดอกเพิ่นสิเป็นลายๆแต่มันสิมีคู่แฝดพิษถ้า บ่แน่ใจอย่าอย่าเสี่ยงเนาะ พี่ก็สิลองเบิ่ง ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด สวัสดีจ้ามาเด้อค่ะกินข้าวนำพี่แพรแว่ มื้อนี้พี่สิลองกินอัน เห็ด เห็ดอันนั้นเนาะจ้ะเห็ดอีหยังเนาะ เห็ดอ่าเห็ดไข่มุกเห็ดไข่มุกเห็ดอ่ากุดจีเพิ่นนะโอ้บ่แม่น เห็ดข้าวจี่บ่แม่นเห็ดอันกุดจีเห็ดไข่มุกเห็ดอ่าข้าวจี่ บ้านนี้พี่สิกินครั้งแรกเนาะพี่ยังบ่เคยลองจักเที่ยตำป่น แต่ว่าเห็ดนี่มันสิมีคู่แฝดเด้อค่ะมันสิมีคู่แฝดแฝดพิษ พี่ก็ ย้านเก็บมาผิดคือกันเนาะถ้า อ่าพี่ลองแล้วถ้าคลิปต่อไปบ่เห็นพี่ก็แสดงว่า พี่ได้เข้าเฝ้าพระอินทร์ไปเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ <laughs> ส่วนผักก็สิมีอันนี้ผัก ผักสีเขียวเขาเอิ้นผักอันนั้นเนาะเขาเอิ้นผักอ่า ถ้าแม่นบ้านเฮาก็สิเอิ้นผักกาด แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็สิเอิ้นอันผักอิหยังล่ะ จำบ่ได้ผักอิหยังดอกเพิ่นเอิ้นกันแล้วก็นึ่งผักกะหล่ำไข่ต้ม อาหารบ้านเฮา ง่ายๆ อันแล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกเอามาแต่ไทยเนาะค่ะ ถาดมีแต่แก้วเด้นี่บ่มีอิหยัง มีแต่แก้วแก้วเห็ดโดยเฉพาะสิลองกินเป็นครั้งแรก พอเห็นเขาว่าเอ่อมันแซ่บแล้วก็ หลายๆคนเพิ่นกินแล้วเพิ่นว่ามันแซ่บพี่สิลองกินเบิ่งพี่คิดว่าพี่เก็บมาถูก ถ้าเกิดว่าบ่เห็นพี่ในคลิปต่อไปก็แสดงว่าพี่เข้าเฝ้าพระอินทร์ไปเรียบร้อยแล้วเนาะบ่เว้าหลายยายห่าง ลอง กะกะกลัวๆเทิงอยากเทิงเทิงย้าน อืม โอ้ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ แต่ว่าแซ่บๆจังซี่กะ บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อ อืม อืม บ่มีหยังมีแต่แก้วเด้อนี่จ้ะ กับผัก เอาปลาหมึกคุยเลย อืม อืม แซ่บอีหลี เบิ่งจ้ะเบิ่งโอ้ยเฮีย <laughs> บางว่ากินแล้วคือสิบ่ได้เข้าพระอินทร์ดอกเนาะ เอามาย่างตำป่น ใส่น้ำปลาร้า อืม บอกฝรั่งไว้เรียบร้อยแล้วว่า ถ้ามีอหยังเกิดขึ้น ฉันกินเห็ดตัวนี้เด้อ ให้เธอบอกอ่าคุณหมอ <laughs> คุยคำใหญ่ๆ เก็บเห็ดก็ต้องกินเห็ดเนาะ แต่ว่าเราต้อง รู้ให้มันแน่ว่ามันกินได้แท้บ่เพราะว่ามันมีคู่แฝด แซ่บคัก กินตะแก้วก็แซ่บดอก ถ้าบ่ได้เข้าเฝ้าพระอินทร์ ต่อไปสิได้เก็บมากินจ้ะ เขาก็หมดไง เก็บเห็ดก็สิกินเห็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ คุยบ่ถนัดเดี๋ยวพี่สิไปเอาซ้อนมาตัก คุยบ่ถนัดพี่ไปเอาซ้อนมาแล้วเนาะ ได้มาสี่หาดอกเนาะจ้ะเพราะว่ามันหนาวแล้วมันบ่มี สิลองครั้งแรก เทิงย่านเทิง เทิงย่านเทิงอยาก ถ้าผู้ใดยังบ่เคยกินเนาะจ้ะถ้าผู้ใดอยู่ต่างแดนถ้ายังบ่เคยกิน ลองกินเบิ่งเด้อจ้ะแซ่บอีหลีแต่ต้องเบิ่งดีๆ ดอกเพิ่นสิเป็น ดอกลายๆ พาเก็บแต่เห็ดหลายพากินเห็ดที่เก็บก่อนเนาะจ้ะ พี่สิกินบ่กี่อย่างถ้าพี่บ่แน่ใจ เพราะว่า พี่บ่รู้จักเห็ดคือกันเนาะ แต่เห็ดข้าวจี่นี่ ดอกเพิ่นสิเป็นลายๆ ดอกดอกลายๆบ่งามดอกจ้ะคืออีกุล่าล่ะ จะเฮามาลอกดอก ลอกดอกลอกขาออก ก็สิเป็นสีอมพูอองต้อง โอ้ ถ้าคลิปนี้บ่ได้เข้าเฝ้าพระอินทร์แล้ว ห้าดาวเลยเฮ็ดนี่ แซ่บอีหลี โอ้สองมือเลย ไข่แก่เผ็ด คู่แฝดเพิ่นสิคล้ายๆกันเด้อจ้ะ แต่ว่าขาสิขาสิเป็นสีขาว แต่ว่าดอกก็สีลายๆคือกันเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเห็ดข้าวจี่เห็ดไข่มุกนี่ ขาสิเป็นสีชมพู อมชมพู ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งดีๆ แต่ว่าความแซ่บอืมห้าดาว อันนี้ผักหนึ่งผักหนึ่งแซ่บๆจ้ะ ผักกาด ผักกาดหนึ่ง ถ้าพี่พากินข้าวก็สิกินแต่ของแห้งๆ ของที่เขาบ่กินกันเนาะจ้ะเพราะว่าพี่บ่กินเนื้อ บ่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ บ่กินดิบนะ สิกินผักกินหญ้าไป มาเอิ้นพี่น้องกินข้าวออนไลน์เนาะจ้ะเนาะ เอิ้นพี่น้องกินข้าวออนไลน์ เว้าใส่หน้าจอซื่อๆหน้าจอรอสาย เบิ่ง เกี่ยงตับ เอาล่ะจ้ามื้อนี้ก็มาหน้าจอรอสายทำนี่แหละเนาะจ้ะ มาอ่ารีวิวคนเก็บเห็ดก็เลยมารีวิวเห็ดเนาะเอาจังซี่ก็แล้วกันเนาะคนเก็บเห็ดเลยมารีวิวเห็ดว่า มันแซ่บหรือบ่แซ่บ ผักติดปาก หาดาวอีหลีเห็ดไข่มุกเนาะจ้ะเห็ดไข่มุก ดอกมันก็อยู่ในคลิปนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่ เจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ